ค่ะ แต่คือยังไม่เป็นขาลงใช่ไหมคะคุณวรุตแม้ว่าเราจะเห็นทองลงมาหนักๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทำให้เริ่มมีบางค่ายแล้วที่มองว่าทองคำนี่อาจจะผ่านจุดพีคไปแล้ว สามพันห้าร้อย คงไม่เห็นแล้ว หรือว่ามีโอกาสลงแรงลงหนักมากเหมือนกับที่เคยลงรอบใหญ่ช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง นะคะคุณวรุต
ครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเราอาศัยปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับก็คือการวัดโลหรือระดับต่ำสุดในรายเดือนครับคุณกีตาร์เราพบว่าโลหรือระดับต่ำสุดของเดือนเมษายนก็คือเดือนที่ผ่านมานะครับจะอยู่ที่ระดับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับจะเห็นว่าราคาเนี่ย ไม่ได้เข้าใกล้ระดับดังกล่าวเลยนะครับหรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้เข้าใกล้โลหรือระดับต่ำสุดของเดือนก่อนหน้าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ราคาทองคำในช่วง เจ็ด เดือนที่ผ่านมา มีการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดของราคาในระดับรายเดือนขึ้น เจ็ด เดือนติดนะครับ ทำให้เรายังมองว่าถ้าเราดูจากปัจจัยทางด้านเทคนิคเพื่อประกอบโมเมนตัมของราคาทองคำในระยะยาวหรือในระดับรายเดือนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณหรือมุมมองในเชิงลบในลักษณะดังกล่าวครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากราคาขึ้นไปชนไฮในโซนระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับความผันผวนหรือการแกว่งตัวของราคาทองคำในระดับรายวันมีการแกว่งตัวหรือมีการเหวี่ยงตัวในระดับที่สูงมากนะครับรายวันเนี่ยบางวันแกว่งตัวมีแกปความกว้างถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในรายสัปดาห์นะครับเรายังมองว่าทองคำเนี่ยแกว่ง เอ่อยังอยู่ในกรอบประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เรายังสามารถวางกลยุทธ์การลงทุนได้นะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนสำหรับช่วงสั้นเนี่ยหรือในรายสัปดาห์นะครับ YLG แนะนำ สามพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือทองไทย ห้าหมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นแนวรับแรกในการเข้าเสี่ยงซื้อสำหรับคนที่ไม่มีทองคำหรือขายทองคำออกไปแล้วนะครับถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุด อาจจะใช้แนวรับระดับดังกล่าวเข้าซื้อไม้แรกครับไม้ที่สองเนี่ยประเมินไว้ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับถ้าราคาไม่หลุดเนี่ยเรายังมองว่ายังมีลุ้นจะเห็นทองคำแกว่งหรือเหวี่ยงขึ้นไปชนแนวต้านในโซนระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าคิดเป็นทองไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับระดับดังกล่าวเนี่ยต้องลุ้นให้ทองผ่านได้นะครับถ้าการแกว่งหรือการเหวี่ยงตัวขึ้นไปยังผ่านไม่ได้อาจจะเห็นทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาที่กรอบแนวรับด้านล่างและอาจต้องระมัดระวังการหลุดแต่ถ้าเกิดผ่านได้ครับเรามองว่าอาจจะเห็นทองขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อไปที่ระดับ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรืออาจจะเห็นทองไทยเนี่ยที่ระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับ